สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆแม่ทุกท่านครับผมสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับ <coughs> วันนี้ก็มาพบกับช่องพลายฉางทองเช่นเดิมครับผมควานดุกควานกรีดครับผมแล้วก็ผุน พระเอกของเรานะครับ ช้างทองนะครับช่วงเช้าๆนะครับผมวันนี้อากาศเย็นๆนะครับ ก็ค่อนข้างเหมือนจะมี ลมหนาวเริ่มพัดมาแล้วนะครับผมวันนี้จะพาช้างทองไปเดินเหมือนเดิมครับแม่ๆพี่ๆครับผม เดินเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับวันไหนเรา ไม่ได้ไปตัดหญ้าแต่เช้าเราก็พาออกเดินช่วงเช้านะครับ วันไหนที่มีธุระหรือว่าต้องไปตัดหญ้าไปที่ไหนนะครับก็ พาออกเดินช่วงเย็นนะครับผมเพิ่มระยะทางนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้เดินช่วงเช้านะครับผม ตอนนี้ควานคิดก็กำลังขัดงาอยู่นะครับผมขัดหน้าขัดตาล้างหน้าล้างตานะครับผมคนล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วก็ช้างนะครับล้างหน้าล้างตาให้หน่อย โอ้ทำท่าทางเหมือนจะหลับนะครับผมช้างทอง เมื่อคืนไม่ได้นอนแอบเที่ยวหรือเปล่านะครับผม <laughs> ก็อากาศเริ่มจะเปลี่ยนนะครับอากาศเริ่มจะเปลี่ยน เหมือนจะหลับเหมือนจะหลับนะครับ <laughs> เพราะหน้าเริ่มด่างแล้วนะครับผม มัน ประมาณ10 กว่าปีนี่ดังแห้งกว่านี้แท้เนาะกิด <laughs> หน้าเผือกนะครับหน้าเผือก ก็สวยนะครับผมช้างเพศผู้ถ้าเป็นหน้ามีสีเปลือกๆเหลืองๆหน่อยนะครับจะสวยนะครับผม ช้างทองก็ สวยสวยสวยแน่นอนครับเพราะว่าดูจากตรงคิ้วเขาก็มีด่างๆด้วยนะครับผม ถ้าช้างมีตรงคิ้วด่างๆตรงหน้าแล้วก็ตรงคิ้วนี้จะสวยนะครับ หนึ่งคือจะมาจากกรรมพันธุ์เขานะครับผม สองคือมาจากถ้าเป็นด้านข้างนะครับสองก็จะมาจากการนอนนะครับผม ข้างไหนที่นอนบ่อยๆข้างนั้นก็จะด่างๆนะครับ แต่หลักๆแล้วน่าจะมาจากกรรมพันธุ์นะครับผมเพราะว่าช้างบางเชือกนี้ก็ไม่มีผิว แบบนี้นะครับผม ก็ ก่อนจะเดินนะครับทุกๆวันนะครับก็อาบน้ำนะครับ อาบน้ำเสร็จก็เข้ามาเดินนะครับผม วันนี้ก็ต้องมีติดโซ่ไปด้วยนะครับพี่ๆแม่ๆครับผมติดโซ่ไปด้วย เผื่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับเผื่อเขาอาจจะมี การตื่นตกใจอะไรนะครับผมกลัวหรือว่าอาจจะวิ่งนะครับผม โซ่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราตามเขาได้นะครับตามรอยนะครับผมสมมุติว่าเขาหลุดนะครับผมหลุดจากมือเราแล้วนะครับอาจจะไปเพียงลำพังนะครับเราก็จะตามไปสู้เขาได้นะครับ ก็บางวันก็ใส่บางวันก็ไม่ได้ใส่นะครับผม บางวันก็ ไปแบบเปล่าๆเลยนะครับผมวันนี้ก็เราก็จะเดินไปนะครับอาจจะเป็นเส้นทางเดิมของเรา บางครั้งบางทีนะครับที่เราติดไปนะครับผมก็ เราอาจจะไปเจอตรงไหนนะครับที่อาจจะเป็นแหล่งอาหารนะครับให้น้องได้ทานนะครับผมให้น้องได้กินนะครับเราก็อาจจะล่ามไว้นะครับผม อาจจะล่ามไว้ให้เขาได้ ทานอาหารนะครับได้กินอาหารนะครับผมเพราะว่าช้างเพศผู้นะครับผม ไม่ใช่แค่ช้างเพศผู้นะครับผมก็เกือบทั้งหมดเลยนะครับคือ ถ้าเราจะให้เขากินเราก็ต้องล่ามไว้นะครับเพราะว่าเราปล่อยไว้ไม่ได้นะครับผม ปล่อยไว้แล้ว ก็ช่วงนี้กำลังยืดหยุ่นขาอยู่นะครับขาหน้าด้านซ้ายเขาจะ ไม่ค่อยปกตินะครับจะยืดหยุ่นช้าหน่อยนะครับผม ก็ถ้าเราจะให้เขากินตรงไหนเราจะปล่อยแล้วเราจะนั่งเฝ้านี้ก็ยากนะครับผมเผื่อเขาจะ บางเชือกนี้ถ้าเขาจะวิ่งเขาก็ไปเลยนะครับผมแบบ <laughs> ไม่มีการบอกกล่าวเลยนะครับผม ถ้าเราติดโซ่ไว้ก็ปล่อยสบายๆนะครับปล่อยสบายๆนะครับผม นี่นะครับ ก็ได้เวลาแล้วนะครับผมออกเดินนะครับนี่ช่วงเช้าๆก็จะยืดขายากหน่อยนะครับผมทุกวันนะครับทุกวันนะครับ เราต้องทำเป็นประจำนะครับนี่ นะครับผม ก็เริ่มออกเดินแล้วนะครับผมเริ่มออกเดินแล้วนะครับผมควานกรีดพาเดินเหมือนเดิมนะครับ นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้น้อง Chang thong ด้วยนะครับช่วงเช้าๆออกเดินนะครับผม ควานดุ๊กนะครับผมก็ ขอเอ่ยคำว่านะครับสวัสดีครับสวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับผม